สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาออกรถป้ายแดงกันค่ะ เรากำลังจะไปเอารถกัน วันนี้เรามาออกรถกระบะเพื่อนำมาใช้ทำงานหาเงิน ถามว่ามีเงินเยอะเหรอมาออกรถตอบเลยว่าไม่ การลงทุนครั้งนี้เพื่อต่อยอดรายรับของครอบครัวค่ะ นี่คือรถกระบะที่เราจะใช้ทำงานหาเงินค่ะ ส่วนนี่คือพลขับที่จะดูแลรถคันนี้ค่ะ รถกระบะรุ่นใหม่พลขับต้องศึกษาเพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะ เพิ่มเติมนิดหน่อยจริงๆนะ เพราะเขาเป็นผู้ชำนาญการด้านการขับรถมาหลายสิบปีแล้ว พลขับบอกว่าอยากเป็นนายตัวเอง อยากเป็นนายตัวเอง อยากเป็นนายตัวเอง แล้วก็เก๊กหล่อ วันนี้วันพฤหัสบดี ขับรถให้ล้อหมุนเอาฤกษ์เอาชัย พลขับบอกว่าวันพฤหัสเป็นวันผีเสื้อล่าเต็มดง วันผีเสื้อล่าเต็มดง แม้ดิฉันจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่ก็เข้าใจว่าเป็นวันดี ภาษาพลขับ ผีเสื้อล่าเต็มดง ใครรู้อธิบายมาหน่อยจ้า